ล่าสุดก็คือ ไทยเขมร เหตุการณ์นั้นเราได้แผ่นดินที่เขาเข้ามาควบคุมนานแล้วเนี่ยได้คืน นี่คือความประทับใจ ความประทับใจที่พี่ๆน้องๆทหารทุกคนมีร่วมกันทุกเหล่าทัพ ทั้งทหารบกทหารเรือทหารอากาศร่วมกันต่อสู้ได้คืนมา ตามที่พวกเธอทราบแล้ว ภูมะเขือช่องอานม้าตาบนทม และอีกหลายๆจุด มีมากกว่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ลุงแม่ทัพประทับใจ ฝากไว้ในแผ่นดินและที่เหลือคงเป็นหน้าที่ของแม่ทัพท่านใหม่ น้องๆทั้งหลายที่จะดำเนินการต่อทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนี่คือความภาคภูมิใจสูงสุด